สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงอาวอา มื้อนี้ก็มาพ้อกับซ่องสาวดวง บ้านนาคือเก่าเนาะ ตอนยามแลงพ่อแม่พี่น้อง สาวดวงก็ได้อยู่นำลูกนำหลานเนี่ย เอาลูกหลานเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ยามแลงเนาะ ลูกหลานก็สิดิ้นรถดิ้นหยังเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามแลงเนาะ แต่ทักทายสบายดีทั้งน้องๆ เลยเนาะ สบายดีลูก สบายดีดู
สบายดี
สบายดี สบายดี
คำพีหลวง สบายดี
เจ้าชื่อหยัง
คำพีหลวง
จอนนี่
หลวงคำพี
โดย
หลวงคำพี
สบายดีโตโต้
สบายดี
สบายดี อันนั้นได้จ้าลูก สบายดีเด้อลูก สบายดี สบายดีป้าลุงเด้อ สบายดีป้าลุง
คำพี ป้าลุง
ยามแลงสิดอก
คำพี คำพี
นี่มาดิ้นนำน้องพี่นาง สบายดีป้าลุงยามแลงสิดอก
สบายดีป้าลุงยามแลง
โดย พากันเฮ็ดหยังอะลูก
ดิ้นรถ
ดิ้นของดิ้น โอ้ พากันดิ้นรถ
ดิ้นรถ
ดิ้นรถ โดย ดิ้นเล่นกันจักคนนะลูก มีไผแน่ดิ้นนำเจ้านะ
มีเจนนี่ มันไป
มีเอื้อยจอนนี่ดอก
มีหอม
มีไอ้หอม แล้วก็ไผอีกลูก ไผอีก ไผนี่ กับอ้าย อ้ายน่ะเจ้าชื่อหยังลูก เจ้าชื่อหยังเจ้าน่ะ ทั้งลูกหลานเพิ่นกะดิ้นรถยามแลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งนี่
ทั้งสาวดวงกะมาแนมลูกหลานเล่นอยู่เนาะ ลูกหลานยามแลงนี่แหละ ก็สิประมาณนี้เนาะ โนนี่เจ้ากินข้าวได้ลูกมื้อนี้ ฮะ
กินเลย
กิน
ปิ้งไก่
กับปิ้งไก่ ปิ้งไก่เอามาแต่ไส
พ่อไปซื้อเอา
พ่อไปซื้อเอา เอ้า ว่าไก่นาเจ้านะ
พ่อไปซื้อเอาตั้งแต่ร้าน
ซื้อเอาอยู่ร้าน แข้วเจ้าไปใช้คือบ่มี อ้าเบิ่งน่ะ อ้าให้ป้าลุงเบิ่งดู แข้วเจ้าไปใช้คือบ่มีน่ะ ฮะ
กินขนมหลาย
กินขนมหลาย บ่กินเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เจ้าบ่กินเด้อ ยันแข้วเหี่ยน บ่มีแข้วเหี่ยนเด้ เบิ่งหาน้องโตโต้มีบ่แข้วนะลูก มาอ้าให้ป้าลุงเบิ่งดู โอ้ น้องตาต้าเบิ่งหา สีปากเจ้าเป็นหยังลูกนั่นน่ะ <laughs> ทั้งน้องตาต้ากับมุมแมวพ่อแม่พี่น้อง ตาต้า มาอ้าให้ป้าลุงเบิ่งใหม่ลูก แข้วเจ้ามันเป็นหยังคือสีนั่นลูก ฮะ
มันเจ็บแข้ว
มันเจ็บแข้ว โอ้ แข้วเจ้าเป็นหยังน่ะ
มันเจ็บ
มันเจ็บ อ๋อ แม่เอายาทาให้บ่ลูก พ่อยาท่าให้โดย สบายดี ผู้เสื้อสีเขียวนี่ หามสบายดีดู
สบายดี
สบายดีป้าดุง
สบายดีป้าดุง
จะพาน้องหลิ้นรถบ่ โดยเด้ ม่อนในเพลงน่ะ รถไผซื้อให้ลูกงามแท้นี่ ม่อนลงในรถน่ะ เพลงน่ะ พรม่อนลงในเพลงน่ะ
ขอพี่ ขอพี่
ไผซื้อรถให้เจ้าลูก นี่ก็ยามแลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอน 5 โมงเนาะ กะมื้อนี้ก็อยากเห็นตะเว็นแน่เนาะ กะแดดมื้อนี้เนาะ กะเห็นตะเว็นเนาะ สิตกดินแล้วนี่ ทางลูกหลานเพิ่นกะเล่นรถยามแลงเนาะ
เมือไป เมือไป ค่ำแล้ว
จุมเจ้าสิไปไสลูกนะ
จะไปเมือ
สิเมือไส เอาว่า เจ้าสิไปไสบ่ เมือไสนะ ตาต้ากินข้าวกับหยังลูกมื้อนี้ ตา ฮะ โดยก็ตามภาษาเด็กน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็อยู่รถอยู่รางเด่นกันเนาะ ทางสาวดวงก็ได้แนมหลานเนาะ เอาหลานนี่แหละ น้องตาต้าเพิ่นก็รถ ตาต้า ตาเอ้ย รถไผซื้อให้งามแท้ลูก บ่จักไผซื้อให้ เอ้า เจ้า ไผซื้อรถให้เจ้านะลูก ไผซื้อรถให้เจ้านะ แม่ ซื้อคันเดียวนี่บ่ ซื้อคันเดียว โดย เดี๋ยวไผซื้อ โดย ได้ โดย
มันดิน มันกะเพดินมัน
ลิ้นยาอะไรกะเพเองมัน คือเพไวแท้ เจ้าอยากได้คันใหม่อยู่บ่ โดยเด้ อยากได้คันใหม่สิเหรอ
ฮะ
รถอ้าย อ๋อ รถเจ้าสีหยังจักอยู่บ่ สีหยังนะลูก ได้กินหลายเด้อขนมบัดนี้เด้อ
โดย
เจ้ามาบ้านบ่มื้อนี้ แต่เก่าเจ้านอนนาบ่ มาหนูนี่ น้องจอนนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่
ฮะ
นี่ไป นี่ไปบังผีไปนี่
ฮะ มีหยังอ่ะ เกิบมันหลุดนะ ไผซื้อเกิบให้งามแท้น่ะ
นี่ นี่
แม่ซื้อให้บ่ ระวังมดกัดเด้อ
นี่ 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 ไปบังผีไปอยู่นี่ ไป นี่ ไปบังผีไป
ตาต้าลูกเดียวมานี่ต้าเอ้ย โดยหมูดีเบิ่งมันโค เอ้า รถเหยียบมันบ่ซะ บ่เหยียบมันนะลูกเอ้ย
ตัวเดียวมัน นี่นี่นี่ ได้ได้
โอ้ทางนู้น <laughs> ทางนอกเพิ่นก็เต้นแอวอ่อนแท้ลูก โอ้ เพิ่น <laughs> ทางนอกเพิ่นก็เต้นเนาะ น้องโตโต้เต้นเป็นคือไอ้นี่บ่ลูก
บ่
บ่เต้นเป็นไปเต้นด้วย เต้นเป็นบ่ <laughs> ทางนั้นจอนนี่มันก็แอวอ่อนแนกๆเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ทางลานสะดวงกันเนาะ พากันดินแซวแซวยามแลง ทั้งสะดวงก็อยู่น้ำลูกน้ำหลานเอาลูกหลานพ่อแม่พี่น้องเลย แซวแซวอยู่พากันดินรถเนาะ
สบายดีป้าลุง
โดยพากันมาเห็นยังมื้อนี้พากันมาเด่นเนาะ น้องโนนี่บ่อยากเข้าเฮียนบ่ลูกเข้าบ่โรงเฮียนน่ะ
บ่ได้ค่ะ
บ่ได้เข้า อ๋อน้องโนนี่อยากเข้าเฮียนอยู่บ่
โดย
อยากเข้าตกแรงยังเข้าเนาะ ตกแรง แต่ยังเข้าเด้อแม่เจ้าโนเจ้าก็อยากเข้าบ่ลูก เจ้าใหญ่กันเด้อเจ้าเด้อเอ้หนูนี่ตกแรงกับเข้าแล้วนะทางแม่น้องโนนี่เพิ่นก็อยู่ไฮ่อยู่นาก็ยังคาเวียกคาหยังอยู่เนาะตกแรงเพิ่นก็สิพาเข้าโรงเรียนแหละทางน้องโนนี่เพิ่นก็ ทางน้องเพิ่นก็มีแต่ตาแพงพ่อแม่พี่น้องเลย
ไปนั่งรถเจ้านะ ไปรถเจ้าทำ
ถ้าน้องโตโต้ตาตาเพิ่นกับพ่อแม่พี่น้องไง <laughs> หายกับน้องเพิ่นนะ มื้อนี้ก็ใส่เสื้อคนละสีแน่มื้อนี้เนาะ นี่ก็สิเป็นแฝดน้อยพ่อแม่พี่น้องเลย
ขี้ตม
โดยตกขี้ตมยู่ขึ้นเด้อลูก เจ้าก็ยู่ขึ้นแหละ ฮะ ไปแปลงวะลูก
แปลงแล้ว พ่อแบบนี้เด้อ
ยัง น้อยเพิ่นก็สิดินตามภาษาเด็กน้อยเพิ่นเนาะพ่อแม่น้องเนาะ สิมักเด่นรถล่างหยังนี่แหละกระโปงกระปองเนี่ยประมาณเนี่ยเนาะกันยามแลงพ่อแม่พี่น้องเลย ทางแม่เพิ่นก็นึ่งข้าวเนาะสะดวกก็ได้มาซ้อมลานเอาลานนี่แหละ เห็นยังลูกรถเจ้าเป็นยังอะน่ะ
ค่ะ
รถคามานี่มานี่สาวสิถามนี่ พอเจ้าไปไสตาต้าเอ้ยตา ตา ตาเอ้ย เจ้าได้ยินบ่สาวเอิ้นนี่ตาเอ้ย ตาพ่อเจ้าไปไสลูก พ่อไปไสมื้อนี่ ฮะ
กวงเด้อ
พังในสาวถามนะพ่อไปไส
พ่อไปใช้คลิปหนึ่งเดียว
พ่อไปถ่ายคลิป เอ้าไปถ่ายแต่คลิปน้องไอเดียแท้
มัน อยากไปได้
พ่ออยากไป โอ้พ่อเจ้าไปก็ไพ่แต่ละมื้อนะ
ไปผู้เดียวนี่เด้
ไปผู้เดียว เอาเป็นยังไงลูก
ตามกัน
ตามกันอะไรเด้อโพดมันยังเฮ็ดนี่น่ะ
หมากวานเตะ
เตะเจ้าเตะมังวาน โดยเจ็บบ่ พระเตะใส่นะลูก
หอม
ไอ้หอมบ่ โดยมาบอกพ่อเด้อ ไอ้หอมเฮ็ดหยัง
หอมดิ
โดย บอกพ่อ
บอกพ่อลุงพ่อ
บ่เลยบอกพ่อกับลุง มาไอ้หอมเตะบานใส่เด้อเด้อโอ้ ทั้งลูกหลานมากะยุ่งรถดินแซวแซวพ่อแม่พี่น้องเลย ตามภาษาเด็กน้อยเนาะ บรรยากาศยามแลงกะเย็นๆแน่ พรมแน่เนาะ ทั้งลูกหลานมากะ ออกมายุ่งรถยุ่งด่างดินตามพรม โดยเนาะมื้อนี้สาวดวงก็บ่ได้ไปออกทางใดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็อยู่นำ อยู่เฮือนอยู่นำลูกหลานเอาลูกหลานเนาะพ่อแม่พี่น้องทั้งแม่เพิ่นก็นึ่งข้าวเนาะทั้งสาวดวงก็ได้มาซ้อมเบิ่งลูกหลานนี่เนาะก็ทั้ง น้องแฝดน้องโตโต้ตาตาเพิ่นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเลย ก็ทั้งน้องเพิ่นก็ ไปแล้วเนาะก็ยังแต่อ้ายเพิ่นนี่ทางสะดวกก็ได้มาซ้อมเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อเนาะ ทางน้องเพิ่นก็ดินรถดินล่างอยู่ตามภาษาเด็กน้อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย โดยสำหรับคลิปนี้สะดวกก็จะได้จบจำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องก่อนอื่นก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะดวกในเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ่ะจุบายปลาลุงจุไมก็ลูก จุบายปลาลุงอยู่อ่ะศิลาปลาลุงเลย โน่นนี่อ่ะบ๊ายบายปลาลุงลูก บ๊ายบายเหรอ ปลาลุงเหรอ
บายลุง
โดยทั้งน้องเพิ่นกันเนาะ